มีเพื่อนของเราถามว่าฟักทองกับมันที่ครูปอยเอาไปให้นกอะค่ะ ครูปอยเอาไปต้มหรือเอาไปนึ่ง ถ้าพูดในเรื่องของสารอาหารนะคะ การนึ่งเนี่ยยังคงคุณค่าสารอาหารได้ครบถ้วนมากกว่าการต้มค่ะ เพราะว่าวิตามินบางอย่างเนี่ยอาจจะสลายไปกับน้ำที่ต้ม แต่การนึ่งเนี่ยมันมีอุปกรณ์มากกว่าการต้ม มันต้องต้องมีถาดรองแล้วการทำความสะอาดเนี่ยมันก็เพิ่มขั้นตอนด้วย ครูปอยมองว่าถ้าเกิดว่าเราไป ทำกระบวนการให้อาหารนกที่มันยุ่งยากมากเกินไปมันนานๆเข้าอะค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกขี้เกียจแล้วก็ไม่อยากให้อันนั้นกับนก แล้ววิตามินเสริมอะค่ะครูปอยเชื่อว่าทุกบ้านที่เลี้ยงนกเนี่ยก็ให้วิตามินเสริมกับนกอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นครูปอยมองว่านกเนี่ยจะไม่ค่อยขาดวิตามินพวกนั้นละค่ะ ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นการต้มหรือการนึ่ง มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญค่ะ สำคัญก็คือการปรุงให้สุกมากกว่า เพื่อให้สารพิษที่อยู่ในผักหรือผลไม้เนี่ยมันสลายไปค่ะ